สวัสดีค่ะพี่ฮาร์ดบีท
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่
ดิยาคลินิกครับ
ค่ะเรามาอยู่ที่ดียาคลินิกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแบมมีข้อสงสัยในเรื่องของไหมอิตาลีค่ะ คือแบมอะอยากรู้ว่าไหมอิตาลีกับไหมทั่วไปมันต่างกันยังไงเหรอคะ
จริงๆแล้วนะครับคือไหมอิตาลีเนี่ยเป็นไหมที่พรีเมียมเนาะที่คุณหมอดนัยเนี่ยเลือกใช้แล้วก็สำหรับการใช้ไหมอิตาลีนะคะคุณลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยที่มาเขาก็จะกังวลในเรื่องของความหย่อนคล้อยนะครับแล้วก็
ค่ะ อื ม อืม
พวกร่องแก้มนะครับก็สามารถใช้ไหมอิตาลีได้ครับ
อืมแล้วคือไหมอิตาลีมีคุณสมบัติโดดเด่นแบบไหนล่ะคะที่ทางคลินิกของเราถึงเลือกใช้
คุณสมบัตินะครับเดี๋ยวเราไปฟังคุณหมอดนัยนะให้ความรู้เพิ่มเติมกันดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้ดีๆจากคุณหมอดนัยกันเลยค่ะ
คุณหมอครับไหมอิตาลีแตกต่างจากไหมทั่วไปยังไงครับ
ไหมตัวนี้เป็นไหมที่ผ่าน เอฟ ดี เอ approve นะครับรวมถึง อย.ของประเทศไทยนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแพทย์ที่เรียกว่า suspension device คือใช้สำหรับแขวนและยกพยุงเนื้อเยื่อบนใบหน้าและลำคอ ข้อที่ สอง ไหมตัวนี้ถูกดีไซน์มาเพื่อให้ทำโดยการใช้ยาชาน้อยมากนะครับ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ต้องถูก train เฉพาะจากทางบริษัทนะครับสำหรับไหมนะครับจะใช้ข้างละ หนึ่ง เส้นเท่านั้นนะครับ ก็จะมีการยกและพยุงใบหน้าที่หย่อนคล้อยได้ผลลัพธ์ดีไม่มีระยะพักฟื้นนะครับคนไข้สามารถทำเสร็จแล้วก็ไปใช้ชีวิตตามปกติได้เลยนะครับนี่คือคุณสมบัติที่ดีข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งคือตัวไหมตัวนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมเขาเรียกเป็น innovative thread lifting นะครับจากตัววัสดุที่ใช้ในการทำไหมนะครับไหมตัวนี้จะเป็นสารที่ผสมกันนะฮะระหว่างตัวที่ย่อยสลายช้าทั้งคู่นะครับตัวหนึ่งจะมีความยืดหยุ่นอีกตัวหนึ่งจะมีความแข็งแกร่งซึ่งจะเหมาะสมกับการวางไว้บนใบหน้าที่เป็นเนื้อเยื่อที่มีการขยับเขยื้อนตลอดเวลาถูกไหมครับไหมตัวนี้ทำในห้องวิทยาศาสตร์เพราะว่ามีการย่อยสลายช้านะครับกลายเป็นน้ำกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในช่วงเวลา หนึ่ง ปีถึง หนึ่ง ปีครึ่งนะครับซึ่งจะทำให้ความคงตัวในการยกกระชับเนี่ยได้ผลนานเพราะฉะนั้นตัวไหมจะถูกวาง position ในการปฏิบัติอยู่ในระดับพรีเมียมคือสามารถทำครั้งหนึ่งอยู่ได้นานเป็นปีปลอดภัยสูง downtime ต่ำนอกจากนั้นตัวไหมอิตาลีถูกดีไซน์มาในเวชปฏิบัตินะครับอยู่ สอง ลักษณะลักษณะแรกคือกล่องยาวๆเนี่ยครับจะเป็นไหมที่มาด้วยเข็ม สอง ปลาย เข็ม สอง ปลายจะใช้ในการยกพยุงส่วนที่หย่อนคล้อย ซึ่งบริเวณใบหน้าก็ได้แก่บริเวณแก้มย้อยนะครับตรงร่องมุมปากเรียกว่าร่องน้ำหมากหรือว่าร่องแก้มพยุงขึ้นไปหาส่วนแก้มใบหน้าส่วนที่เป็นการตอบเวลาเราอายุมากขึ้นเช่นขมับตอบแก้มหลังตอบเราจะดึงจากส่วนหย่อนเนี่ยครับไปเติมส่วนที่ตอบก็จะใช้ไหมที่เป็นสองปลายเข็มนะครับซึ่งการดีไซน์เข็มมาที่มีลักษณะที่คมและ control ได้ง่ายเนี่ยก็จะทำให้เนื้อเยื่อเวลาเราทำหัตถการไหมเนี่ยชอกช้ำน้อยมาก ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นกล่องสั้นๆเนี่ยก็จะเป็นไหมที่เป็นเปลือยเปล่านะเขาเรียกเป็น free floating ไหมเปลือยเปล่าออกมาในกล่องเนี่ยก็เราจะต้องใช้อุปกรณ์ในการใส่ไหมเข้าไปเวลาใส่ไหมเข้าไปเนี่ยตัวไหมจะถูกดีไซน์ให้มีการรวบเนื้อเยื่อเข้ามาบริเวณตรงกลางของไหมที่ไม่มี เทคนิคนี้ในการทำเนี่ยเราจะใช้ในการพยุงแก้มให้มีการโค้งมนนะฮะทำให้ใบหน้าเนี่ยมีลักษณะของหน้าที่อวบอิ่มได้โดยการใช้ไหมตัว free floating เนี่ยนะครับก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันอยู่ สอง ชนิดสำหรับไหมอิตาลี
เราได้ฟังข้อมูลจากคุณหมอดนัยไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเทคนิคนะครับจากคุณหมอบิวว่าการร้อยไหมนะครับสามารถอยู่ได้นานเท่าไหร่แล้วก็เทคนิคดีๆจากคุณหมอบิวกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ อืม ค่ะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะเราไปชมกันเลยค่ะ
ปัญหาหลักๆเลยนะคะของคนที่มักจะมาร้อยไหมเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของความหย่อนคล้อยเนาะผิวหน้าไม่กระชับค่อนข้างตอบโจทย์กับไหมนะคะหรือว่าคนที่เคยทำ device อื่นๆมาไม่ว่าจะเป็น Ulthera หรือว่า Thermage หรือว่าอะไรใดๆก็ตามมาแล้วรู้สึกว่ายังยกกระชับได้ไม่ถึงที่เราอยากให้มันกระชับเนี่ยเราอาจจะมาประเมินดูอีกทีนึงว่าการร้อยไหมเนี่ยช่วยได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องตามสภาพของการมาประเมินของแต่ละคนอีกทีนึงนะคะเทคนิคทีมแพทย์ของเราที่นี่นะคะเราจะใช้ไหมน้อยนะคะแต่ว่ายกกระชับได้ค่อนข้างดีในเทคนิคเราเนี่ยจะมีจุดแขวนที่ค่อนข้างแน่นนะคะทำให้ไหมเนี่ยออกประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้ดีที่สุด
ร้อยไหมเจ็บไหมครับคุณหมอ
จะมีการเจ็บยาชานิดหน่อยในช่วงก่อนเริ่มเคสนะคะ
ร้อยไหมครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้นานไหมครับคุณหมอ
ด้วยไหมอิตาลีนะคะด้วยวัตถุที่เขาทำแล้วเนี่ยลำพังตัวเขาเองเนี่ยเขาก็อยู่ได้ประมาณหนึ่งถึงหนึ่งปีครึ่งประมาณนี้แล้วแต่สภาพผิวคนนะคะแต่ว่าเรื่องการยกกระชับของเราเนี่ยร่วมกับไหมที่ดีเนี่ยก็จะทำให้การยกกระชับเนี่ยเป็นไปได้ดีที่สุดแล้วก็อยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ
Foxy Eye คืออะไรครับคุณหมอ
ก็คือการยกกระชับบริเวณหางตานะคะให้ดูเฉี่ยวแล้วก็ดูมีเสน่ห์มากขึ้นค่ะทั้งนี้เนี่ยเราอาจจะทำพร้อมไปร่วมกับการยกคิ้วได้ด้วยนะคะซึ่งอันนี้เราอาจจะต้องมาประเมินเป็นรายบุคคลไปว่าเราควรทำอะไรบ้าง
Foxy Eye มันเกี่ยวข้องกับร้อยไหมยังไงครับ
ก็คือเราใช้ไหมแขวนบริเวณ fascia ค่ะก็คือบริเวณหางตาเนี่ยยกขึ้นนะคะแล้วก็ใช้ไหมเนี่ยทำให้กระชับขึ้นไปตามแนวที่ควรจะเป็นให้มันดูโฉบเฉี่ยวตาดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ
ได้ฟังเทคนิคแล้วก็ข้อมูลดีๆจากคุณหมอมาใครอะที่มีข้อสงสัยในเรื่องของไหมอิตาลีนี่คือหมดข้อกังวลเลยนะ
ใช่แล้วครับ
อืมแล้วอย่างตอนนี้อะคะไหมอิตาลีนี่คือมีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่าคะ
สำหรับที่ดีย่าคลินิกนะครับตอนนี้นะครับโปรโมชั่นก็คือไหมอิตาลีนะครับเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ
อืมราคาไม่แพงเลยนะคะถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วไหมอิตาลีนี่คือมีที่สาขาไหนบ้างคะ
ใช่ ครับสำหรับไหมอิตาลีนะครับก็มีที่ดีย่าคลินิกสาขานิมมานนะครับ
คือมีเฉพาะที่นิมมานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะติดต่อตามช่องทางได้เลยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย